สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้มาฟังนิทานอีสปเรื่องนกกาสองพี่น้องกันนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกกาสองพี่น้องอาศัยอยู่ในรังเดียวกัน ในรังมีรูโหว่อยู่รูหนึ่ง นกกาตัวพี่คิดว่า น้องชายของข้าจะต้องซ่อมรังแน่ๆ แต่นกกาตัวน้องก็กลับคิดว่า พี่ชายของข้าจะต้องซ่อมรังแน่ๆ เวลาผ่านไป ปรากฏว่าไม่มีใครซ่อมรัง และรูโหว่นั้นก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นกกาตัวพี่ก็คิดว่า คราวนี้น้องชายของข้าต้องซ่อมรังแน่ๆ เพราะเขาจะอาศัยอยู่ในรังที่เสียหายเช่นนี้ได้อย่างไร แต่นกกาตัวน้องกลับคิดอีกว่า คราวนี้พี่ชายของข้าจะต้องซ่อมแซมรังแน่ๆ เพราะเขาจะอาศัยอยู่ในรังที่เสียหายเช่นนี้ไม่ได้แน่นอน ทั้งสองต่างคนต่างคิด จนเมื่อถึงฤดูหนาวมาถึง ลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดครวญคราง และเกล็ดหิมะก็ตกลงมาอย่างหนาแน่น เจ้านกกาทั้งสองพี่น้อง ก็กอดกันอยู่ในรังที่เสียหาย แล้วนกกาก็ร้องออกมาว่า หนาวเหลือเกิน หนาวเหลือเกิน นกกาตัวพี่ คิดในใจว่า น้องชายของมันคงไม่สามารถทนความหนาวเหน็บเช่นนี้ได้แน่ๆ มันจึงคิดว่าจะต้องเริ่มที่จะซ่อมรังแล้วล่ะ แต่เจ้านกกาตัวน้อง คิดอีกว่า พี่ชายของมันไม่สามารถที่จะทนความหนาวเหน็บเช่นนี้ได้แน่ๆเช่นกัน มันเลยคิดว่าจะต้องซ่อมรังแล้วล่ะ แต่นกกาทั้งสองก็ยังไม่ได้ทำอะไร นอกจากกอดกันแน่นๆ ลมก็พัดแรงขึ้นทุกที ในที่สุดรังของนกกาก็ถูกลมพัดพามากองอยู่บนพื้นดิน และนกกาทั้งสองก็ต้องสิ้นใจตาย เพราะความหนาวเหน็บที่แสนจะทรมาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำประโยชน์อย่าเพียงแต่คิด ควรลงมือทำเลย ขอบคุณนิทานอีสป ขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจตลอดเวลาเลย สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ